ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราก็จะมาดูตัวอย่างที่สองของหนังเรื่องสุสานคนเป็นกันนะคะ คือว่าตื่นเต้นมาก มันจะเห็นแบบเนื้อเรื่องอะไรมากมายหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันเห็นแค่แบบว่าภาพตัดไปตัดมาเห็นผีนั่นนี่นู่นใช่ไหม แต่ว่าวันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะเอาอะไรให้เราเห็นบ้าง โอเคค่ะทุกคน เริ่มกันเลย หนึ่ง สอง สาม
พี่ชีพค่ะ
คะ
ตกลงนี่เราไปไหนกันคะเนี่ย
พี่จะพารถไปที่ที่เราไม่ต้องแคร์สายตาใครเลย
ที่นี่เหรอคะ
ที่นี่คือบ้านของเราไง ส่วนต้นลั่นทมต้นนี้ก็จะเป็นตัวแทนความรักของเรา
บ้านเราจากมุมนี้สวยจังเลยค่ะ แต่มีต้นลั่นทมตั้งอยู่หน้าบ้าน ไม่มงคลเลย
รถขารถใจเย็นๆก่อนนะคะ
เหตุผลอะไรที่มันต้องอยู่ที่นี่
ลั่นทมเขียนพินัยกรรมเอาไว้ ถ้าเกิดเราอยู่กับศพได้ครบหนึ่งร้อยวัน ทุกอย่างจะเป็นของเรา
ทำไมลั่นทมต้องให้พี่มาเฝ้าศพมันตั้งร้อยวัน ตายไปแล้วจะรู้อะไรได้
ลั่นทมเขาน่ากลัวกว่าที่รถคิดเยอะมากนะ
พี่ชีพค่ะ วาดรูปให้รถหน่อยได้ไหมคะ วาดรถให้สวยที่สุดเลยนะคะ
ชีพเพราะพี่เหรอ ถึงทำให้เธอต้องมีคนอื่น
พี่รู้ไหมเวลาผมอยู่กับพี่ผมเครียดแค่ไหน
ชีวิตของพี่ พี่มีแค่เธอเพียงคนเดียว พี่ทำทุกอย่างเพื่อเราสองคน พี่ขอแค่เธอมีพี่แค่คนเดียวบ้าง มันยากมากเลย
เรารู้ไหม คนเราอ่ะมักจะเลือกบางสิ่งมาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปเสมอ
พี่ให้โอกาสเธอมาหลายครั้งแล้ว แต่เธอก็ยังทำนี่ มาทำแล้วทำไมพี่ไม่ปกป้องรถบ้างอะพี่คิดว่ารถบ้าเหรอ
ปล่อยกูกับผัวกูไปเถอะ
งั้นมึงก็ไปอยู่ด้วยกัน ตราบใดที่ฉันยังอยู่ เขาก็จะกลับมาหาฉันอยู่ดี
เฮี้ยนมาก คือแบบ หนังแบบนี้ แบบนี้เลยที่ดิวรอคอยที่แบบว่าผีมันแบบ คือผีดีมาก จังหวะคือดีมากคือแบบน้อยมากที่แบบว่าจะตกใจ เอาจริงๆทิวดูไปปล่อยใจไป แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมีแบบว่าตุ๊กแช่อะไรมาขนาดนี้ทุกคนแต่ว่ามันอย่างนี้คือแบบว่าดีมากเลย ตัวอย่างหนึ่งคือแบบพูดไปเรื่อยๆให้ทิวแบบเออเข้าใจเนื้อหาบ้าง แล้วก็คือแบบเปิดหมดเลยว่าทำไมต้องไปสถานที่แห่งนั้นต้องไปอยู่ที่นั่น แต่อีตาชีพก็ไม่ได้บอกรสสุคนก่อนนะว่าแบบว่าอีศพคุณนายลั่นทมจะอยู่กลางบ้านอย่างนั้นอะคือทิวคิดว่าคุณนายลั่นทมเขาจะรู้ทุกอย่างอะไรอย่างนี้แล้วแหละนี่เป็นแผนของเขา และชีพกับรสสุคนก็อยู่ที่นี่เพื่อต้องการสมบัติ และรสสุคนก็เป็นแบบเมียน้อยที่แบบอือหือ แบบเออมันน่าโดนมากน่าโดนแบบผีคุณนายลั่นทมหลอกอะไรเงี้ยเออแต่รสสุคนก็ไม่กลัวเหมือนแบบไม่กลัวเลยเลยอะและยิ่งพอรสสุคนท้าทายไปเรื่อยๆเหมือนผีคุณนายลั่นทมก็จะไม่หยุดคือโดนหลอกขนาดนั้นเป็นบ้าได้เลยนะทุกคนเอาจริงๆโผล่มางั้นเธอตกใจมากแล้วเอาจริงๆถึงไม่ได้ตกใจอย่างนี้มานานมากคือแบบดีมากทุกคนคือแบบตัวอย่างหนังสะใจมากหนังเรื่องนี้คือน่าดูมากอยากดูมากๆจริงๆทุกคนโอเคค่ะทุกคนก็จบแล้วนะคะสำหรับการ reaction ตัวอย่างหนังเรื่องสุสานคนเป็นตัวอย่างที่สองก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดิวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย ผีคุณนายลั่นทม